นะอันนี้ของ
มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย สองเสี่ยวเพิ่นมาตึกแหตึกเอาปลาหมอลำเสียงเด็ดกับเสี่ยว มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ
อันนี้มันมาก่อน
อย่าเฮ็ดให้อับอายขายหน้าได้เสี่ยวเพิ่น <laughs> มายามเพิ่นสิตึกเอาปลามากินแลงพี่น้องเอ้ย
มันตบยังได้ตบห้องปลาเลยตบห้องมันมา
ห้องปลาพี่น้องเอ้ยเพิ่นหว่านห้ำใส่ปลากำลังหลั่งมาบรรยากาศยามแลงๆโอ้ยพอดีเข้าท่าคักพี่น้องเอ้ย
จนมันหลายมันสิปลดยากโอ้ไปเลยวันนี้น้องนี่กับน้องนั่นเอารถติดรถเนี่ยได้แหกันขาดกระถูก
มาลุ้นนำกันพี่น้อง
ไม่เสียหนาเลยลูกบ้านถูกถูกหัว
โอ้ตัวพี่น้องเอ้ยเต้นดงๆเลยพี่น้องสมควรสมควรปลาเนี่ยเอามาลุ้นนำกันว่ามันสิเต็มแหบ่
เริ่มไม่ขาด
ปลาเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยสองน้องนี่เสี่ยวเพิ่นทางดอนสาดมาเยี่ยมมายามเอาปลาเมื่อกินแลงพี่น้องเอ้ยคนบ้านนอกก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศเต็มเผาอาญาพี่น้องเอ้ยปลาโตบาทเดียวพี่น้องบาทแรกแขกมัน
เลือกเลือกเอาเลือกเลือกเอาเลือกเอาตัวใดมันอะไรก็ปลดออก
เพิ่นสิเลือกเอาตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยตัวน้อยเพิ่นบ่เอาถิ่มลงหนองไว้คือเก่าเอาแต่ตัวใหญ่ๆไปกินมีแต่ปลาปากเพิ่นเลี้ยงไว้พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ได้สามเดือน
ปลาสามเดือน
ปล่อยมัน
สองน้องพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็น้องปลาเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ขายพี่น้องเอ้ยมันปลาบ่ทันใหญ่ว่าซั่นมีแต่เสี่ยวเฮยเคยหักมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็ลงไปเอาปลามาฝากมาต้อนพี่น้องเอ้ยถ้าคนบ้านนอกก็เลยมามาเหมือดมาแกมเพิ่นมาเก็บภาพบรรยากาศมาถ่ายเพิ่นพอได้ปลาเมื่อ <laughs> เมื่อป่นพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาปากพี่น้องเอ้ยตัวน้อยเพิ่นเอาออกวิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาประมาณนี้พี่น้องเศรษฐกิจพอเพียง
เอาอยู่
เพิ่นก็เลี้ยงงัว
กินแรกก็เลยนะ
เลี้ยงเป็ด
นี่ลองเบิ่งน้องนี่เนาะลองเบิ่งแล้วก็ปลด
เอาอีกบ่จักบาทหนึ่ง
เอาน้องนี่
นี่ หมอลำเสียงเด็ดพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเอาอีกบาทหนึ่งว่าซั่น
ปลดออกคือเก่าแล้วก็มันลายกันนะมันก็พอแล้วนี่ก็
คันมันหลายเพิ่นก็ เอาออกเพิ่นจะเลือกเอาตัวใหญ่ๆมันนี่มาลองเบิ่ง
นี่ก็คัดออกน้ำกันมันได้ตัวใหญ่
น้องนี่เอามาลุ้นนำกันพี่น้องเสี่ยวเพิ่นก็สร้างได้ใจขนาดสาดโอ้โตแตกเลยพี่น้องเอ้ยเต้นดงเด้งดงเด้ง น้องนี่ก็สมควร ปลาเพิ่นสมควรสมควรพี่น้องเอ้ย ฟังนี่อยากเลิกแน่จักหน่อยเนาะ สิได้ซ้ำเก่าอยู่บ่หรือจังไดน้องนี่ ยันบ่ทอเก่าเนาะ มันตื้นพี่น้องเอ้ย โอ้ซ้ำนี่ก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย เลือกเอาอีกคือเก่าเอาตัวใหญ่มัน
เลือกเอาคือเก่า
ความใหญ่มันประมาณซ้ำสามนิ้วสี่นิ้วนี่แหละพี่น้อง มีแต่ ปลาปาก เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเอ้ยทั้งหมอลำเสียงเด็ดเพิ่น เลี้ยงปูเลี้ยงปลา เอ่อบักหอยเชอรี่ก็หลาย
หอย หอยที่จะบ่อยาก พายหอย
เลี้ยงงัวงัวเพิ่นก็
เป็น
ปล่อยอยู่
และบ่งมหมอสับหอย
ข้างน้องนี่พี่น้องเอ้ยพุ่น ด้านนะครับเพิ่นปล่อยงัว
ขึ้นกิน หาหกโลได้แต่เดียว
งัวเพิ่น ซูมกล้องมาเบิ่งไกลๆก่อน งัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้มันอันนั้นได้ใจนี่ก็เสื้อก็ เท่าละหกตัวหาตัวหกตัว
เป็ด ลอยหากิน เขาท่าบรรยากาศยามแลงๆ เห็นภาพมันงามพี่น้องก็เลย ถ่ายบันทึกวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่ง ทางนี้ก็สิเป็นดอนปลาปลากระเสด กินกับแกงหน่อไม้ สองเสี่ยวเพิ่นโอเคแล้วว่าซั่น
พอแล้ว
ไปได้พ่อบ่
พอแล้ว
พ่อพี่น้องเอ้ยสองเสี่ยว ตึกแห พุ่นทั้งพุ่นเพิ่นเอิ้นใช้คอมาข้อว่าซั่นเอาโลดเอาโลด
ขอมาข้อมาข้อมาข้อก็มี
มาข้อก็มี
มาข้อก็บ่ได้ปลูกดอกมาข้อธรรมชาติแถวหิมห้วย
เออ
แถวหิมห้วย
เบิ่งเบิ่งก่อนบัดนี้ โอ้ สมควรพี่น้องหากบ่เอาเบิดคันเอาเบิดสิได้อยู่เครื่องคู่พุ่นแบบพี่น้องเอ้ยสองบาท เอาโอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้หมอลำเสียงเด็ดกับเสี่ยวเพิ่นแหน่เพราะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอขอบใจ